สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถในรายการออมสินความคิดครับออมสินความคิดก็วันนี้เป็นเรื่องราวของชาวจีนมีคำคมภาษิตหรือว่าคำพังเพยเอามาฝากกันพร้อมกับยกตัวอย่างให้ท่านได้ฟังกันเป็นของดีๆทั้งนั้นแหละครับ บางครั้งอาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมา ยกตัวอย่างซ้ำไปซ้ำมาเพราะมันมีเป็นร้อยเป็นพัน เป็นพันๆเรื่องบางทีก็ ไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนแต่ว่าเอายกตัวอย่างมาประกอบให้สมกับ เข้ากับเนื้อเรื่องที่กำลังบรรยายอยู่ วันนี้วรรคแรกเลยใน ของดีของข้อคิดชาวจีนเขาบอกว่าเทียนไขส่องสว่างแก่คนอื่นเขา ลามไหม้เผาตัวเองจนหมดสิ้น เวลาเราเห็นเทียนไขเนี่ยก็ ธรรมดาเนี่ยเข้าพรรษาออกพรรษาสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าก็จุดเทียนกัน ในนี้ทำไมเขาบอกเทียนไขส่องสว่างแก่คนอื่น นะเวลาเราใช้เทียน เนี่ยถ้ายังไม่ใช้มันก็ไม่มีประโยชน์ มันยังไม่ใช่ประโยชน์ของการใช้การใช้ต้องเอาไม้ขีด หรือเพลหรือไฟจุดไปที่ ไส้ เทียนจึงสว่างในขณะเทียนสว่างมันก็ทำลายตัวมันเองไปด้วย ลามไหม้ตัวเองจนหมดสิ้น เนี่ยสำคัญนะครับเทียนด้ามเดียวถ้าเราเอามาตีความคิดกันเนี่ย มันก็เหมือนมนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยเมื่อเกิดมามันก็เหมือนก็เริ่มพ่อแม่ก็จุดเทียนให้แล้ว1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบเนี่ยมันลามไปจนหัวไหม้กันจนทุกวันเนี้ย แล้วแต่เพราะบางคนเนี่ยอย่าคิดว่าเทียนหมดแล้วถึงจะจบนะไม่ เทียนเนี่ย ไปได้ครึ่งเล่มเนี่ยมันก็ดับได้ถ้ามันเจอพายุเจอลมเป่าเข้าไปมันก็ดับ เนี่ยเขาเรียกกรรมตัดรอนนะครับกรรมตัดรอนเพราะฉะนั้นเทียนเนี่ย ในภาษิตของชาว นักพัฒนาเขาบอกเปลวเทียนละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพชีวิตมาลายไปเหลือสิ่งใดทิ้งไว้แทนเนี่ยก็ตรงกันของจีนเขาก็บอกว่ามันส่องสว่างแก่คนอื่นแต่ตัวมันต้องหมดไปหมดไปหมดไปเพราะฉะนั้นเราได้ข้อคิดอะไรครับ เราก็เอาตัวเราเนี่ยไปวัดกับเทียน ว่าเทียนเนี่ยมันส่องสว่างนะฮะมันก็หมดไปเหมือนคนทำความดีให้กับแผ่นดิน แต่ตัวเองก็ต้องมอดลงมอดลงยังไงมันก็มอดคุณไม่ทำอยู่เฉยๆตื่นขึ้นมานอนกินนอนกินนอน สมุทโคตรคำฉันเนี่ยกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนเนี่ย ก็ได้เหมือนกันแต่คุณก็ไม่ได้มีค่าอะไรเลยมาแล้วก็หมดหมดหมดแต่อย่าลืมเทียนมันจุดถึงไปเทียนถ้าไม่จุดก็ไม่เป็นไร แต่คนเนี่ยมันจุดตลอดคุณจะนอนเนี่ยก็เหมือนกับไฟไหม้หัวอยู่ทุกวันนี้ ที่พระเจ้าตรัสว่ามันเหมือนไฟไหม้อยู่ตลอดเวลาอย่าประมาทใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพราะคบเพลิงมันจุดอยู่ที่หัวเราเนี่ยเพราะเวลาเนี่ยมันผ่านไปมันก็เอาความแก่ความงอมเอาฟันหักหักเอาหัวงอกงอกเอาหนังเหี่ยวเหี่ยวโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยมีมันก็ สรรมาให้เราเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรให้กับแผ่นดินกับสังคม มันก็ไหม้ไปแบบอีลุ่ยฉุยแฉกไม่ได้เป็นประโยชน์อย่างเทียนเนี่ยเขาไหม้หนึ่งก็คือให้ความอบอุ่น ส่องสว่างระหว่างเดินทางหรือว่าดูหนังสือหรือว่า สมัยก่อนเนี่ยจุดเทียน 2-3 เล่มนี่ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรต่ออะไรได้เห็นไหมมันมีประโยชน์อีตรงที่มันส่องสว่างให้กับคนมนุษย์เราก็เหมือนเทียนเราส่องสว่างให้กับในยุคสมัยของเราหรือเปล่า ถ้าเราส่องสว่างเนี่ยส่อง ในสมัยยุคสมัยของเราเราก็มีคุณค่าตายจากโลกนี้ไปก็เหมือนเทียนที่มันหมดไปแล้วเนี่ยมันก็มีคุณค่าว่ากิจการงานเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราส่องให้เขา แต่อย่าลืมว่าตัวเขาละลายไปด้วยมนุษย์ก็ละลายไปละลายทุกวัน หายใจเข้าหายใจออกชั่วโมงหนึ่งก็ละลายแล้ว แต่ละลายเนี่ยได้อะไรกลับคืนมาเห็นหรือยังครับ เทียนมันส่องสว่างแต่มันก็มีมักมีผลให้เกิดขึ้นในสังคมแต่มนุษย์เราเนี่ยยิ่งกว่าเทียนอีก คือมนุษย์สามารถทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยสร้างสวรรค์สร้างนรกก็ได้สร้างกิจการสร้างนวัตกรรมสร้างอะไรได้เยอะเลยเนี่ยแสงสว่างแห่งปัญญาของมนุษย์นั้นเปรียบเทียบกับเปลวเทียนเปรียบเทียบกับเทียนไข นี่ก็หลักการที่คนจีนเขาใช้มานานแล้ว คนไทยก็เอามาใช้ นะเปรียบเทียบเวลาเปรียบเทียบอะไรต่างๆเนี่ยผมถึงชอบเอาอุปมาอุปไมยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปมาอุปไมยอย่างหนึ่งเหมือนกันเขาเอาเทียนไขมาว่าส่องสว่างกับคนอื่นนะแต่มันลามไหม้ตัวเองเนี่ยหรืออย่างนโปเลียนโบนาพาร์ตของฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ คนอัจฉริยะคนที่มีคุณค่ามันก็เหมือนกับ ไอ้ดาวฤกษ์อะพลุไอ้หรือว่าดาวตกอะที่ส่องสว่างให้กับมวลมนุษยชาติแต่มันก็เผาตัวมันเองไปด้วย เห็นไหมเผาตัวเองด้วยแต่ส่องสว่างให้กับมวลมนุษยชาติเนี่ยนโปเลียนเขาก็ยังโอ้นี่ขนาดฝรั่งเศสนะเขาก็ยังเอามาเปรียบเทียบว่าในยุคสมัยของตนเนี่ยเขาส่องสว่างอะไรให้ยุคในสมัยของตน มันก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์เอดิสันไอน์สไตน์หรือว่าไมเคิลฟาราเดย์ในแต่ละยุคเบนจามินแฟรงคลินเนี่ยเขาก็ส่องสว่างในยุคของเขา นะหรือว่าพระนเรศวรพระเจ้าตากสมเด็จพระนารายณ์ท่านก็ส่องสว่างในยุคของท่าน ด้วยวัยเพียงพระเจ้าตากสินนี่48พระ เรศวร50เอง นะเพราะฉะนั้นด้วยระยะเวลาสั้นๆ พระองค์ท่าน50 48ท่านกู้ชาติกู้แผ่นดินลบมาตลอดชีวิตพวกเราทำอะไรอยู่ทุกวันนี้อายุ40 50บางคน60 70 80ยังไม่เป็นโลเป็นพายก็มีเยอะมันเสียดาย แล้วพระพุทธเจ้าบอกเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ยาก ก็บอกแล้วผมก็พยายามอธิบายฟังว่าท่านให้สาวกเอาเล็บจิบลงบนดินแล้วก็ยกขึ้น ถามว่าดินทั้งปฐพีกับดินที่เล็บเอาดินที่เล็บมันน้อยกว่าอยู่แล้ว นั่นแหละพระพุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์เมื่อตายจากโลกมนุษย์แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์อีก เท่ากับดินที่ติดอยู่ที่เล็บนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์มันถึงยากเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วเราชนะแล้วสเปิร์มพ่อยิงเข้าไปในรังไข่ของแม่เนี่ย400 ล้านแล้วเราที่หนึ่งแล้ว เราควรจะเอาไอ้ที่หนึ่งที่ได้มาเป็นมนุษย์เนี่ยจะเป็นมนุษย์ ชั้นอะไรก็แล้วแต่นะ รูปชั่วตัวดำน้ำใจไม่ดีหรือว่าเป็นลูกคนยากคนจนถ้าหนึ่งสมองสองมือเรายังมี เราทำไปเดี๋ยวสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะปั่นความสำเร็จปั่นโชคลาภมาให้เราเองเราอย่าไปไหว้นู่นไหว้นี่แล้วขอโชคลาภไม่มีหรอกในโลกแล้วก็ไม่มีศาสนาไหนสอนว่ามึงไหว้แล้วก็จะได้ลาภได้ยศถาบรรดาศักดิ์ผิดหลักการธรรมชาติพระพุทธเจ้าสอนว่าวิริยะทุกขมะเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร อีกสักวรรคหนึ่งนะครับ ในภาษิตจีนหรือว่าคำ พังเพยของจีนเขาบอกชีวิตนั้นมีขีดจำกัด ให้หมดดับ คล้ายๆกันสอดคล้องกันชีวิตนั้นมีขีดจำกัดให้หมดดับ ความรู้กลับไร้ขอบเขตไม่มีที่สิ้นสุด เขาเปรียบเทียบไว้สองตัวอันนี้ถ้าเราจับ หัวข้อสำคัญชีวิตเนี่ยมันมีขีดจำกัดตรงที่ หมดเวลามันก็ดับ ยังไงก็หมดเวลาพระพุทธเจ้าก็หมดเวลา80พระอานนท์หมดเวลา120หลายคนหมดเวลา20 30 40แล้วแต่เพราะชีวิตมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเนี่ยจำเอาไว้เลยเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไอ้ระหว่างตั้งอยู่เนี่ยเราจะทำอะไร เราจะทำอะไรให้มันเกิดมรรคเกิดผลเป็นบุญกุศลที่ตามหลังเราไปเวลาเราตาย เงินบาทเดียวเนี่ยติดปากยังสับเปลือเอาไปกิน เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมีประโยชน์ตอนเป็นแต่ตอนตายแล้วเนี่ยทำยังไงเราจะแลกเงินเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศล นะทำบุญทำกุศลให้มากแล้วมันก็จะตามเราไปถ้าขี้เหนียวมันก็ตกนรกเหมือนในอดีตในสมัยพุทธกาลอย่าขี้เหนียวเพราะเงินทองเนี่ยมันเป็นของกลางๆไม่ใช่ของใครที่ดินก็เป็นของกลางบ้านเนี่ยก็ของกลางรถยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยอย่างผมเกษียณแล้วก็ต้องคืนหลวงหมดยศถาบรรดาศักดิ์สายสะพงสายสะพาย มันก็ชั่วคราวพออายุ60ไปแล้วเนี่ยก็อะไรที่มันพอจะแจกของส่องตะเกียงเหมือนที่ผมทำ YouTube เนี่ยนะฮะก็ทำเพื่อแบ่งปันของดีๆเหล่านี้ให้กับสังคม เพราะฉะนั้นชีวิตมีขีดจำกัดอยู่ที่มะหมดแล้วดับ ต่อมาเขาบอกความรู้ ไร้ขอบเขตไม่มีสิ้นสุดเขาพูดถึงความรู้นะไม่ใช่ปัญญาความรู้มีเยอะแยะ เราออกมาจากบ้านเนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านบอกว่า เดินทางระหว่างบ้านไปที่ทำงานเนี่ยสองข้างทางเนี่ยมีบทเรียนให้เราเรียนรู้ตลอดเวลานี่เรื่องจริง ซ้ายขวาเนี่ยเอาเราขับไปเจอแม่ค้าขายของเจอแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเจอคนเล่นกลเจอคนอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันมีบทให้เราเรียนรู้เรียนรู้ยังไง อยากเป็นแม่ค้าไหมอยากเป็นขอทานไหมอยากเป็นคนอย่างงู้นไหมอยากเป็นงี้แล้วทำไมเขาจึงมาทำอย่างนี้มีเหตุผลอะไรเนี่ยเราได้เรียนรู้สองข้างทางเอ๊ะทำไมตรงนี้ขายดีไอ้ตรงนี้ขายไม่ออกอันนี้ทำไม คนมาเข้าคิวกันเนี่ยชีวิตเนี่ยมันมีองค์ความรู้มันมีสองข้างทางแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมีแต่หนังสือ เดี๋ยวนี้มีซีดีรอมมีทำไดมี เฟซบุ๊กมี อีบุ๊กทั้งหลายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วความรู้เนี่ยมัน เมื่อก่อนเราต้องใฝ่หาเดี๋ยวนี้อยู่เฉยๆอยู่กับบ้านเราก็ไม่ต้องไปหอสมุดแห่งชาติแล้วไม่ต้องไปร้านหนังสือแล้วเต็มไปหมดเลย เรากดอากูสิ Google นี่แหละเดี๋ยวมันก็จะบอกหมดว่าเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆอันนี้ก็ช่วยได้ นะหรือแม้ทุกวันนี้เทคโนโลยีส่งไลน์ส่งอะไรต่างๆเนี่ยถ้า เราเนี่ยคิดให้ดีสักนิดหนึ่งก่อนจะส่งอะไรไปให้คิดให้ดีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ส่งไปอะไรที่มันเป็นโทษอะไรที่มันเป็นบาปอะไรที่มันเป็นทำให้จิตใจคนตกต่ำก็อย่าไปส่งคำด่าคำต่อว่าคำอะไรหรืออะไรภาพไม่สมควรที่จะออกก็เอาไปออกไม่สมควร เพราะฉะนั้น ส่งแต่สิ่งดีส่งธรรมะส่งข้อคิดส่งประวัติศาสตร์ส่งไอเดียแปลกๆโดยเฉพาะ ทุกวันนี้ที่ผมชอบก็คือพวกหมอ ที่ออกมาพูดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเป็นการเรียนรู้อย่างดีถ้าฉลาดเราก็จะเรียนรู้จาก ส่งไลน์เนี่ยหมอเขาก็ทำ TikTok ทำไลน์สั้นๆให้เรามารู้ว่าโอ้ย จะกินต้องระวังเนื้อระวังตัววัดความดันดันสูงดันต่ำเป็นเบาหวานแก้ยังไงเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเรียนรู้ได้ใน Google เนี่ยเยอะแยะหรือว่าในไลน์ที่ส่งกันมาใครมีของดีก็ส่งไปนะได้บุญ ได้บุญเหมือนผมทำไอ้คลิปพวกนี้หรือว่าจากรายการรู้รักแผ่นดินในรายการโทรทัศน์ที่ผมทำผมก็เอามาออกหรือรายการวิทยุ FM 101 ผมก็มาตกแต่งเสร็จแล้วก็ใส่ภาพไปแล้วก็แจกจ่ายส่งไลน์ไปในกลุ่มเพื่อนฝูงเยอะแยะไปหมดเป็นร้อยเป็นพันแต่ละวันก็ส่งไปเนี่ยก็ได้บุญบุญแปลว่าอะไรแปลว่าสบายใจเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยเมื่อก่อนที่จะไปออกทีวีออกวิทยุเนี่ยเสียตังค์เสียค่าโฆษณาอันนี้ไม่ต้องเสียเลยได้ฟรีได้อะไรต่างๆเหล่านี้มานะไม่ต้องไป วิวิสมาละอะไรมากมายเดี๋ยวนี้ คิดให้ดีนะหรือว่าเอาคนไม่เป็นเลย สร้างสรรค์งานไม่เป็นทำอะไรก็ไม่ได้ก็แอบดูคนเขาส่งมาให้เราเนี่ยหรือว่ากลุ่มเราเฮ้ยนี่ดีเราก็ไม่ใช่ขโมยนะเราเอามาเก็บไว้แล้วก็ส่งไปให้กลุ่มนู้นกลุ่มนี้มันก็ได้บุญนะนี่เป็นวิธีการก็เหมือนกับอนุโมทนาบุญนะ เขาไปวัดทำบุญมา อนุโมทนาด้วยสาธุด้วยก็ได้บุญแล้ว ก็เหมือนกันอย่างมีน้องๆพี่ๆเขาส่งอะไรดีๆมาให้ผมเก็บเลยเก็บโอ้ยนี่ดีจังบางครั้ง <laughs> เอามาทำหนังสือได้เป็นเล่มเลยนะพวกบทความดีๆที่เขาแปลมาเนี่ยเราเก็บให้ดีเหอะมันอยู่ที่เรา จะใช้สื่ออย่างนี้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรโดยไม่ได้ไปค้นคว้าอะไรมากเลยเดี๋ยวนี้มันลอยมากลางอากาศเลยแล้วเรายังไม่ เก็บ อะไรฉกฉวยวิธีการพวกนี้เอาไว้ก็เสียดาย ผมนี่เก็บหมดได้อะไรมาวิเคราะห์อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีก็ปล่อยไปอันนี้ดีก็เก็บเอาไว้แล้วก็มาเรียบเรียงเสียงประสานเมื่อก่อนผมอ่านหนังสือเสร็จแล้วผมก็สรุป500 300เล่300หน้า400หน้าแล้วก็สรุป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 โอ้ยวันดีคืนดีก็เอาไอ้สิ่งที่สรุปมาดูโอ้โห ได้หนังสือไม่รู้กี่ร้อยเล่มเลยทำไว้นี่ก็คือสิ่งที่เรามีของดีอยู่แต่เราต้องใช้ให้เป็นครับวันนี้ก็คงจะมี อยู่2หัวข้อสั้นๆเอามาฝากกันเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ